สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว หนุ่มโรงงานเอาปีเกิดแฟนที่เพิ่งเลิกกันซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่ 1 เมื่อเวลา 18 นาฬิกาของวันที่ 16 ธันวาคม พันตำรวจโทสุชาติแย้มศักดิ์ พนักงานสอบสวนสภ.กบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี รับแจ้งจากนายจำลองรวมสันเทียอายุ 40 ปี บ้านเดิมอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ พนักงานโรงงานอาเซลิกฮิตาชิโฮมแอพพลายแอนด์เซลประเทศไทยจำกัด ผลิตชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีบ้านโคก ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี ซึ่งเดินทางมาที่สภ.กบินทร์บุรีพร้อมกับลอตเตอรี่ หมายเลข 639235 ที่ถูกรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2564 จำนวน 1 ใบ มาขอลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน ภายหลังจากลงบันทึกประจำวันแล้ว นายจำลองหนุ่มโรงงานผู้โชคดีได้เปิดเผยว่า ตอนแรกไม่รู้จะซื้อเลขอะไร จึงซื้อเลขปีเกิดของแฟนที่เพิ่งเลิกกัน จากร้านแถวหน้าตลาดเช่าหน้าหมู่บ้านแสนสุข หมู่ 9 ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี ไม่ได้ฝันหรือมีลางสังหรณ์ใดๆ พร้อมกับยืนยันว่าจะยังคงทำงานที่โรงงานแห่งนี้เหมือนเดิม ส่วนเงินที่ได้ก็ยังไม่มีแผนการใช้ เพียงแต่จะนำไปฝากธนาคารไว้ก่อน แล้วค่อยคิดทีหลัง ก็คิดไว้ว่าจะนำเงินไปใช้หนี้ธนาคารที่ซื้อบ้านไว้ในราคา 1 ล้านกว่าบาท ที่เหลือจะเก็บไว้ก่อน และจะเดินทางไปหาแม่ในช่วงปีใหม่พอดี จึงจะไปทำบุญที่บ้านด้วย ส่วนงานที่ทำก็ยังคงทำที่บริษัทเดิมต่อไป หนุ่มโรงงานผู้โชคดีกล่าว ทางทีมงาน TRNTV คนอ่านข่าวขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ สำหรับข่าวนี้ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ไทยรัฐ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ